สวัสดีครับ พบกับผมโจนะครับ วันนี้จะมาดูดวงให้กับชาวลัคนาราศีต่างๆ ในเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ซึ่งในการดูของเดือนนี้จะใช้ไพ่ที่ชื่อว่า Old English Tarot นะครับ ผลิตโดยสำนักพิมพ์ ยู เอส Game System เป็นสำนักพิมพ์ที่มีชื่อเสียงของอเมริกา แต่พิมพ์ในประเทศเบลเยียมนะครับ ในการดูครั้งนี้จะขอปรับเรื่องจำนวนใบที่ดูเป็น สี่ ใบนะครับ เพื่อให้ตรงประเด็นไปเลย สี่ เรื่องก็คือการงาน การเงิน ความรัก แล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นสุขภาพ อุบัติเหตุข้อควรระวังนะครับ คลิปนี้เป็นของชาวลัคนาราศีพฤษภนะครับ ใบแรกเรื่องการงานได้ไพ่หกเหรียญ ใบที่สองเรื่องการเงินได้ไพ่มหาดเล็กดาบ ใบที่สามเรื่องความรักได้ไพ่เก้าเหรียญ และใบสุดท้ายเรื่องสุขภาพอุบัติเหตุหรือข้อควรระวังต่างๆได้ไพ่จัสติสนะครับ เรามาเริ่มถ่ายใบแรกกันเลยนะครับ ใบแรกเรื่องการงานได้ไพ่หกเหรียญ อันนี้ส่งผลเรื่องดีต่อรายรับและการเงินอย่างมากนะครับ แสดงว่าท่านจะมีรายรับรายได้เรื่องการเงินที่ดี และมีหนำซ้ำยังมากพอที่ท่านจะสามารถแบ่งปันไปแจกจ่ายให้กับคนอื่น ซึ่งอาจจะเป็นคนในครอบครัว หรือว่ามีโอกาสแบ่งปันทรัพย์สินเงินทองให้กับผู้อื่นด้วยนะครับ ใบที่สอง เรื่องการเงิน มหาดเล็กดาบ หมายถึงท่านจะมีเรื่องที่จะต้องตระเตรียมเงินเพื่อให้สำหรับบุตรหลานของท่านนะครับ อาจจะเป็นใช้เพื่อการศึกษาหรือเรื่องกิจกรรมต่างๆ แต่ถ้าท่านเป็นวัยรุ่นชาวราศีพฤษภ อันนี้ก็ถูกโฉลกในการหารายได้พิเศษทำงานพาร์ทไทม์แล้วก็มีรายได้ที่ดีนะครับ ใบที่สามเป็นเรื่องของความรักได้ไพ่เก้าเหรียญ เก้าเหรียญให้คุณดีมากกับเรื่องชีวิตคู่ที่สร้างฐานะจนอาจจะถึงขั้นเศรษฐีได้เลยนะครับ ก็เป็นไปได้ว่าท่านที่ร่วมลงทุนทำธุรกิจกับคู่รักแฟนของท่านจะส่งผลดีมาก มีรายรับรายได้ที่ดีนะครับ สุดท้ายอุบัติเหตุข้อควรระวังต่างๆ ได้ไพ่ Justice ไพ่ Justice หมายถึงว่าการเจรจาตกลงข้อสัญญาทางกฎหมายต่างๆ เพราะฉะนั้นถ้าในเดือนพฤศจิกายนนี้มีการต้องเซ็นสัญญาลงนามที่เกี่ยวกับข้อกฎหมายต่างๆ ก็จะต้องดูให้รอบคอบนะครับ ก็จะขอจบคลิปของชาวราศีพฤษภในเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ไว้เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกด subscribe ขอบคุณที่รับชม สวัสดีครับ